สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งข่าวว่าวันนี้ 1 ตุลาคม จะมีการโอนเงิน 1,500 บาทให้กับผู้ใช้คนละครึ่ง โดยในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ ใครที่ลงทะเบียนใหม่รับรวดเดียวเลย 3,000 บาท ก่อนไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็ได้นำข่าวสารมาจากมติชนออนไลน์ ซึ่งได้แจ้งให้เราได้ทราบนะคะว่าวันนี้จะมีเงินโอนเข้า 1,500 บาท ให้กับผู้ใช้คนละครึ่ง โดย 1 ตุลาคมนี้ยังมีสิทธิ์เหลืออยู่อีก 950,000 สิทธิ์ สามารถลงทะเบียนรอบใหม่ได้รับรวดเดียว 3,000 บาทเลยนะคะ และมีรายงานข่าวจากกระทรวงการคลังแจ้งว่าวันนี้ 1 ตุลาคม กระทรวงการคลังจะโอนวงเงินสนับสนุนให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง ระยะที่ 3 รอบที่ 2 เพิ่มเติมจำนวน 1,500 บาท โดยนำไปรวมกับวงเงินสิทธิ์คงเหลือจากรอบแรกให้อัตโนมัติ โดยหากประชาชนลงทะเบียนใหม่ และได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 หลังจากวันที่ 1 ตุลาคม 64 นี้ ก็จะได้รับวงเงินสิทธิ์รวมทั้งสิ้น 3,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ โดยสามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 เลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่ง สามารถลงทะเบียนได้เลย เพียงแค่เข้าไปที่ www.konlakhrueng.com นะคะ แล้วก็สามารถลงทะเบียนได้เลย เงื่อนไขสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนก็คือ ต้องเป็นคนไทย ถือบัตรประชาชนไทย มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพียงแค่นี้ก็สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งกันได้แล้วนะคะ และในช่วงนี้ก็ยังมีข่าวว่าโครงการคนละครึ่ง อาจจะยืดระยะเวลาไปจนถึงช่วงตรุษจีนด้วยนะคะ ส่วนจะได้รับวงเงินเพิ่มเติมหรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบหาข้อมูลเพื่อนำมาแจ้งกับทุกๆคนนะคะ แต่ณวันนี้ 1 ตุลาคม อยากจะเน้นย้ำเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ให้รีบลงทะเบียนได้เลย ก็สามารถรับเงินไปใช้ได้เลย 3,000 บาทนะคะ โดยเงื่อนไขการใช้ก็คือใช้วันละไม่เกิน 150 บาทค่ะ สามารถใช้ได้เรื่อยๆ จนถึงสิ้นปีเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ